เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า มาดูความเรียบร้อยโดยรอบกันครับ พลาสติกต่างๆ กระดาษเคลือบอะคริลิก พลาสติกหุ้มอลูมิเนียมแกะออกได้หมดเลยครับ มอเตอร์ทำงานได้สองระบบครับ ได้ทั้งไฟบ้านและแบตเตอรี่ ตัวไฟบ้านเสียบโดยตรงได้เลย ไม่ต้องมีหม้อแปลง ส่วนแบตเตอรี่มีสายจำให้ครับ ไม่ ปกติก็คือ ถอดออกได้ ถ้าใช้ก็คือเสียบ ตามขั้วนะครับ สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบ ห้ามเสียบสลับสายหรือว่าคีบผิดขั้วเด็ดขาด การทำงานเคาะมาขวามือครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ฝั่งนี้ ระบบไฟบ้าน มากันกดรอบ ที่เหมาะสมครับ ปรับกดเร็วได้ ใบพัดกลนิ่งครับ ตรงกลางปิด เคาะมาซ้ายมือ สิบสอง โวลต์ อันนี้ทำงานโดยระบบแบตเตอรี่แล้วครับ ไฟโชว์ละ การล้างทำความสะอาดถอดสลักตัวนี้ออกครับ ตัวนี้ดึงออกได้เลย แล้วก็แยกมอเตอร์ออก ชุดมอเตอร์ ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดธรรมดาครับ ห้ามล้างน้ำหรือห้ามโดนน้ำ ตัวนี้รับประกันให้หนึ่งปี หัว เตาแก๊ส ตัวนี้ใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ วาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำไม่ใช่แรงดันสูง เดี๋ยวเอาให้ดู หน้าตาแรงดันต่ำจะเป็นแบบนี้ เรียบๆธรรมดาแบบนี้เลยที่ใช้ตามบ้านทั่วไป โอเค ช่องอากาศ
ตรงนี้ครับ ตรงนี้ต้องเปิดสุด เห็นไหมว่ามันหมุนได้เวลาเราล้างทำความสะอาดหมุนได้แต่เปิดสุด
ไฟที่ได้จะเป็นสีนี้ครับ จะเป็นสีฟ้า ม่วง น้ำเงิน เขียว ไม่ใช่ส้มหรือแดง ทำให้ดูว่าถ้าช่องอากาศไม่เปิด สีไฟจะเปลี่ยนเห็นไหมครับ อันนี้ใช้ไม่ได้ ถ้าเป็นสีนี้ก็คือมาดูที่ช่องอากาศ เปิดสุดจะเป็นสีนี้ หรือว่าถ้าใช้ไปแล้วก็ช่องอากาศเปิดสุดแล้ว แต่ว่าไฟยังเป็นสีส้มหรือแดง แสดงว่าหัวแก๊สสกปรกครับ ขัดทำความสะอาดเลย อันนี้ล้างน้ำได้หมดนะครับ ทั้งชุดยกเนี่ยยกเว้นมอเตอร์ ทั้งเครื่องตัวนี้ล้างน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ถ้าสกปรกมากๆก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลย ไม่ให้มีอะไรไปอุด ตัวช่องแก๊ส โอเค ขอบคุณครับ